สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมมื้อนี้ครับจะมาตามเลขอาจารย์สิงห์ครับผมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม อย่าคอมเมนต์ไม่ดีครับผมเนาะเพราะว่า เป็นแค่แนวทางครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผมเนาะ ขอจะคอมเมนต์บดีเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง สวัสดีครับผมพ่อครับ <laughs> เป็นได้พ่อ
โอ้ย ที่แรกก็ให้วิ่งสามร่องเก่าเนาะ
ครับผม
จับจับสามห้าสามเจ็ดสามเก้า
ครับ
ส่วนหลังๆมาคัดใหม่ให้วิ่งหนึ่งวัน โดยจับหนึ่งเก้าสามเก้าสามเจ็ด ยกสามขึ้นแล้วมันโบเก้าให้มันเป็นเป็นศูนย์ครับ
ครับ ครับผมพ่อ
ก็เลยพลาดหลักหน่วย
ครับ
ก็เลยวิ่งเขาอยู่ตัวที่แรก
งวดนี้แก้ตัวไม่ครับผมเนาะ
วันนี้เกียร์ตัวไม้กันนี่แหละ
ครับผม
อืม ชุดเต็มครับ
ครับผมพ่อ ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะอย่ามาคอมเมนต์ไม่ดีไม่ชอบอย่าดูครับผม
เออ <laughs> มาสอบเรียนพลาดเลย
ครับผมพ่อครับ
มันมีผิดมีถูกครับเลขคำนวณมันบ่แน่นอนครับ
ครับผมพ่อ
เป็นแค่แนวทางให้เทียบหลายสูตรหลายอาจารย์ใช้กันเบิ่ง
ครับผม
ถ้ามักก็ถูกใจก็จังซื้อไป
ครับ
ถ้าบ่มักก็
ผ่าน
ผ่านไป
ครับผมพ่อ
มันแค่คำนวณครับ
แม่นครับผมเอา
มีถูกมีผิด
งวดนี้ครับผมเนาะ
สิบล่างคู่ หน่วยล่าง
สิบ
สิบล่างคู่
ล่างคู่
หน่วยล่าง
หน่วยล่างคีก
ครับ
อ๋อ
สี่หกแปด
สี่หกแปดหลักสิบ
ครับ เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสามหลักหน่วย
ครับตัดหกออกแล้ว
ตัดหกทิ้งครับ
จับคู่ได้เก้าคู่ครับ
จับคู่ตรงๆได้เก้าคู่ครับเอามาสี่เอาสี่หกแปดมาใส่เจ็ดหนึ่งสามครับผมเนาะจะได้เก้าคู่ครับผม
สี่เจ็ด
ครับ
สี่หนึ่งสี่สาม หกเจ็ดหกหนึ่งหกสาม แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดสาม
แปดสาม
ดับสนิท สิบล่างครับเจ็ดกับเก้า
แม่นบ่พอ
อืมเมื่อกี้นี่สองสี่หกแปดก็บ่มาล่างกะทิ
แม่นบ่พอ
ดับล่างสองสี่หกแปดงวดที่แล้ว
นี่ เจ็ดกับเก้าเดินดีเด้อพอเด้อ
เออ แต่ว่ามันบ่มาครับเฉพาะเฉพาะหลักสิบล่าง
<laughs> แม่นบ่พอ ครับผม
อืมหลักอื่นบ่เกี่ยวนี่ดับสิบล่าง
ครับผม ดับสิบล่างเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า
ถามเนี่ยพ่อ
เออแต่มีสิทธิ์มาหน่วยครับ
ทำไมกล้าดับเจ็ดกับเก้า
นะ
เป็นยังกระดับเจ็ดกับเก้ากันดิ
เพราะสูตรนี่มันเคยดับมายาวเลย
แม่นบ่
เออตามสูตรที่ดับมาที่เพิ่นพลาดนะ
ครับ
อืม
มาแปลกกับผมเนาะ
เออมันแปลก
ดับเจ็ดกับเก้าครับ
แต่ว่าวิ่งล่างสามเม็ดเดียวครับสายวิ่ง
วิ่งล่างสามสิพ่อ
ครับวิ่งล่างสาม
นี่ครับ
อืม
ชุดเต็มมีเก้าคู่ครับ
อืมมานี่จับให้สามคู่ครับ
ดับหลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยมาได้ป่พ่อ
มาได้มาได้
หลักหน่วยมาได้ครับผมเนาะนี่ครับหลักหน่วยครับ
เฉพาะหลักสิบ อืมเฉพาะหลักสิบครับ
เจ็ดครับ
ต้องเบิ่งให้เข้าใจหลักว่าดับก็คือมาอยู่บ่แม่นเฉพาะหลักสิบล่างครับ
ครับผม ครับ หลักสิบล่างอย่างเดียว
เออเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้าครับผม
แต่ว่าคัดพิเศษแล้ววิ่งสาม
วิ่งสาม
มาเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วย
เลยให้เน้นสามคู่นี่ครับ
เน้นที่สี่สามหกสามแปดสาม ล่างอย่างเดียว
สามคู่ครับ
ตรงๆครับ
ชุดเต็มเก้าชุดตัดเหลือสามครับ
ครับผมพ่อ
เอออาบัน เกือบตัดลงมาแล้วเหลือหน่อยลง
เอาต่อมาครับผมเนาะ
เออตัดลงมาแล้วเลขล่างมา
มาครบล่างหกสามแปดห้าครับผม
เออ ครับผม
คัดให้แล้ว
เม็ดเดียว เม็ดเดียวหกสาม
อ๋อ เม็ดเดียวหกสามครับ
โอเคเลขล่างเด้อนี่
ครับผมพอ
เอาเลขบนบ่นี่
บนครับ
บนวิ่งสี่ล่องเจ็ด
บนเด่นสี่รองเจ็ด
ครับ
เด่นบนสี่เจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งสี่สอง ตัวกันสามเจ็ดสามแปดเม็ดเดียวสี่เจ็ดครับ มันพอพอ
แม่นแม่นเม็ดเดียวสี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดเลย ผม
ล่างวิ่งสามบนวิ่งสี่ครับ อืมให้เบิ่งตัววงครับ
สี่มากเนี่ยเนาะช่วงนี้บ่มากเทียครับผม
สี่บ่ค่อยมากหรอก
ครับผม
ตัวหาก็หกมาดู
ครับแมนครับ
<laughs> อืม
ผมว่าเจ็ดศูนย์เก้าพอเดินดีทั้งปีเนี่ย
แม่นความเจ้าอยู่
ครับผม
ขาดสามตัวนี่บ่ถึง
บ่ถือแค่ขาดสามตัวนี่
<laughs> เจ้าก็คนตรงนะ
ครับผม
<laughs> ขาดสามตัวนี่ก็ต่างหล่นบ่
แม่นครับผม
อืมตัวสี่นี่มามายาก
สี่มากเนี่ยครับผมพอครับ
อืม
แต่ว่ามันได้อยู่ครับผมเนาะแต่ว่ามันยากครับผม
อืมมาได้ แต่โดนยังมา
ครับผมพอ
แต่มันตกมาตัวนี้ได้จังไง
<laughs>
<laughs> สูตรภาพไป <laughs> ถึงบ่ถึง
แล้วพ่อเมื่อใส่พ่อสามกับสามเจ็ดสามแปดนี่ครับเอามาใส่
เนี่ย มันมันจุดของมันครับมันจะเป็นสี่เจ็ดสี่แปดสามเจ็ดสามแปดครับ
อ๋อ
ปกติมันสิปล่อยสี่คู่นี่แหละ
ครับผม
สี่เจ็ดสี่แปดสามเจ็ดสามแปด
ครับ
บัดนี้ผมเลยเอาเต็มสูตรของ C มาใส่ซะ
สี่หนึ่งสี่สองเพิ่มเติม
เออเออเติมเข้าไปตัวนี้
ครับผม
ก็เลยให้เรียนหลักสี่พอสี่มันวิ่งอยู่แล้ว
อ๋อครับ
แต่พอเขาวงใหม่ให้เน้นสี่ครับ
<coughs> ครับผมพอ
เออก็เลยใส่ตัวนั้นเม็ดเดียว เอา
อืม
นี่ละมีตัวนี้ละ
ก็คือว่านี่เนาะพอเนาะ
ครับผม เออ
นี่ครับ
เออเอาโอเคหรือจะชุดนี้ก็ได้
เอาชุดเต็มบ่นี่เด้
แต่ชุดเออชุดเตรียมผมตัดให้สามคู่เขา
เอานี่ครับ
เหนียวมักอะไรก็เลือกเอา
หลายใบวันนี้
อันอันเดียวกันนั่นแหละครับเอออันเดียวกันเออ
<laughs> นี่ครับผม ผมว่าเอาเอากินดีกว่า
เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะมันหน่อยมันหน่อยตัว
ครับผมเพราะว่ามันมันหน่อยตัวเพราะมันก็มีอยู่ทั้งอยู่
เออโอเคโอเค
นี่ครับ
เออเอาโอเค
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
เออ
บน สี่เจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งสี่สองเน้นสี่คู่แต่ว่าเด่นเม็ดเดียวสี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดครับ
วิ่งสี่บนเด่นสี่รองเจ็ดครับ
ครับผม
ส่วนล่างผมเนาะวิ่งล่างครับผมวิ่งที่สามครับ
ครับ
นี่ครับหกสามแปดสาม แปดห้า สองสามสี่สาม หกสามเม็ดเดียวครับ
ครับ ล่างหกสามบนสี่เจ็ด
อันนี้ ดับหลักสิบล่างเจ็ดกับเก้าครับเจ็ดกับเก้าครับนี่ครับผม
ดับยาวดับยาวครับดับมันไหลหมดเลย
มันบ่พอ
อืม
อืมนี่ครับผมเนาะ แล้วพ่อ
อืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่หกอ๋อนี่ก็
อืม
นี่หาคู่นี่หกคู่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ
อืม มีแค่นี้ครับ
เป็นไงพ่องวดนี้
ฮะ
เป็นแต่เขาว่าพ่องวดนี้
ผมมั่นใจอยู่ดิ
พอว่ามั่นใจครับผมเนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมก็ตอนแรกผมไปวิ่งสามร่องเก่าเนาะสามห้า
ครับผมแมนครับ
สามห้าสามเจ็ดสามเก้า
ครับ
มันผมไปมาตราไม่ให้วิ่งหนึ่งเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสามเจ็ด
ครับ ครับ
ยกสามแล้ว
ครับ
มันบ่มันบ่เก้าบ่เจ็ดให้มันเป็นศูนย์
เป็นศูนย์ครับ
แต่งวดนี้ผมอัดไปสองพันเลยนี่
ตัวใดพอสองพัน
หกหกสามครับ
หกสามหก
ขั้นแถว
สาม หก
สามยืนหน่วยเลย
แม่นบ่พอ
คู่ขี้เลยครับงวดนี้บ่เปลี่ยนเลยยืนเลย
แม่นบ่
คู่ขี้คู่มาลักคู่มาลักสิบ
คู่
ขี้มาลักหน่วย
อืม ครับผม
ถ้าว่ามาที่จับนี่ไปจับไม่ก็ได้
ครับ
จับคู่เซขี้ครับงวดนี้
คู่เซขีกล่าง
ครับขี้ขี้ค่ายครับ
ขีกไทยล่างครับผมเนาะ
อืม ถ้ามาหกสามกับ หกหนึ่ง
ครับ
หกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้าก็ได้
ครับ
อืมเพราะมันขี้ค่ายครับ
ขีกท้ายครับผมเนาะ
อืม
นี่ครับผม
โอเค
นี่ครับเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะตามนี้ครับผมโบโบหลายครับผมย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะอย่ามาคอมเมนต์ไม่ดีครับผมเนาะถ้าไม่ชอบอย่าดูเด้อนี่ครับผมเอา
เออ เออ มันเป็นแค่นี้นะครับ
ครับผมพ่อครับนี่ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ
เออ เบื้องลายสูตรลายสูตรเลยแต่
วงกลม วงกลมบนสี่เจ็ดวงกลมล่างหกสามครับตามนี้ครับผม
เออ เออเออ
นี่ครับ กับสุดท้ายนี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้ครับผม นำไปพิจารณาเบิ้งครับผมเนาะถ้าชอบก็ตามมากกระพานได้นี่ครับ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยๆครับผมเนาะอย่าเจ็บอย่าจนครับผมนี่ครับ
อ่า ชุด
นี่ครับชุดเต็มครับ
ชุดเต็มยังไม่ตัดตัวนี้
อันนี้ชุดเต็มล่างครับผมนี่
เก้าตัว
เก้าคู่ครับนี่ครับ
ตัวอาจารย์จับให้สามคู่เท่านั้น
ครับผมพ่อเอาตามนี้ครับผมเนาะ
เนี่ยอ่าโอเคเด้อแคบแคบหน้าจอเด้อ
ครับผมพ่อ
อ่าชุดเต็มชุดเต็มอ่าโอเคโอเค
เอาตามนี้ครับผมขอบคุณพ่อครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับดีครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
เอาเลย
แป๊บนึงครับผมเนาะ
นี่
นี่ครับป้าดสูตรหวยเยอะแยะครับผมเนาะ
เรียกตัวกับเขาได้เมื่อกี้สุดก้อนพวกเขาได้มันมันสว่าง
<laughs>
งวดนี้เมื่อกี้เขาเลย
ชุดโต๊ดอ๋อที่แล้วมันออกแปด
เออ
แปดเจ็ดสอง
แต่ตรงๆเลยครับ
แปดเจ็ดสองในแปดเจ็ดสอง แปดสองเจ็ด
เห็น แปดเจ็ดสองตรงๆแล้ว
คือมีพอใช้แปดเจ็ดสอง
นี่อยู่นี่นะ
โอ้นี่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 
นั่นนะ
แปดเจ็ดสองครับผมเนาะ ถ้าหลักสองล่ะมีไหมสองเจ็ดแปด
มี
อ๋อนี่ครับสองเจ็ดแปด
ถ้าเอ่อถ้าถ้าถ้าบ่เบิ่งมันตรงเขาอยู่ครับ
ครับแล้วหลักเจ็ด
อันนี้ก็เขานี่เด่น
หลักเจ็ด
เออ
หลักเจ็ดต้องเป็น เจ็ดสองแปดบ่
เออเกียรติตรงแปดครับอยู่หันน่ะ
อืม เจ็ดหลักเจ็ดมีไหมเจ็ดสองแปด เจ็ดแปดสอง นี่ครับผม
เห็นว่าบ่เห็น
บ่มีพอ
บ่มีแต่ว่าเขาพิมพ์ผิดตัวเดียว
ครับผมไม่มีไม่มีครับผมเนาะ
ปกติมันสีมีนะ
ครับผม
มันพิมพ์ผิดแต่มันหลายตัว
อันนี้ครับผมเนาะตัวนี้ครับ งวดก่อนออกตัวไหนพ่อ
นะ
เจ็ดสอง มาดูห้ากับหกบวกเข่าเนาะ
เอองวดนี้ก็มาสองคือเก่า
สองกับหาคือเก่า
บ่มันถือว่าเก้างวดแล้วครับมันเพิ่งพลาดงวดเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อ
เดี๋ยวๆนะบ้านนี้ก็เบิ่งเบิ่งตัวเก่านี่ละ
ห้ากับหกครับผมเนาะนี่ครับ
ครับผม
วันนี้ถ้าออกสองบนครับ
เออกับเบิ่งเอาสอง
วันนี้ห้ากับหกครับวันนี้นะ
เพิ่งผิดงวดที่แล้วครับ
ครับผม
มันก็ถูกมาหน้ามาอยู่
เอาตามนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับผมตามนี้เด้อที่ทางช่อง
แต่ว่าตัวตัวนี้สุดตัวนี้สุดยอดเนี่ย
ครับผม
ถ้ามีอยู่นี่ซื้อเลยถ้าบ่มีอยู่นี่พร
อ๋อเป็นหลักแล้ว
เออกับสองตัวบนนี่ก็เช็คเลยล่างกับเขาบนกับเขาเก้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
เก้าศูนย์หก ศูนย์หนึ่งเก้า
ครับ
เก้าศูนย์สาม สองเจ็ดสองแปดเจ็ดสองตัวนี้เสื้อสีอะไรเพราะว่าถ้ามีนี่จัดถ้าบ่มีพอลง
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ถ้ามีก็ซื้อไปนั่งนะเขามีก็
ครับผม
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
เพราะมันเพราะมันเดินดีนะ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ